สำหรับการติดตามข่าวสารนะคะ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่เว็บไซต์หรือแฟนเพจนะคะ ชื่อว่า Home Master รับสร้างบ้านและออกแบบค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ Home Master เพราะเรื่องบ้านคือสิ่งที่เรามั่นใจค่ะ